นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเจ้าบ่าวข้ามคืนตอนที่ 26 ธนกรรีบสวมเสื้อผ้า แล้วรีบคว้ากุญแจรถ ขับรถตามออกมาทันที แต่เพราะพื้นที่บนถนนอันคับแคบในหมู่บ้าน กับรถคันโตๆของเขา ทำให้ยากลำบากมากพอควรกับการตามหาความคนรัก เมื่อออกมาตรงทางออกที่ถนนเส้นหลัก เขาก็ไม่รู้เสียแล้วว่าอลิซาเบธเดินไปทางไหน เขารีบจอดรถวิ่งกลับไปหาหญิงชราที่นั่งรอใส่บาตร เผื่อว่าท่านอาจจะเห็น ขอโทษนะครับคุณป้า ไม่ทราบว่าเห็นผู้หญิงถือกระเป๋ามาทางนี้บ้างหรือเปล่า เขาถามอย่างสุภาพแต่ร้อนรน อ๋อ เห็น เห็นสิ เห็นเดินร้องไห้ไปโบกรถตรงปากทางนั่นแหละ แต่มีรถจอดรับนะ ท่าทางจะรู้จักกันด้วย เพราะเห็นทักกันน่ะ แต่ป้าเห็นแค่รถนะ ไม่เห็นคน เหมือนจะเป็นรถ CRV สีดำน่ะ เขาพยักหน้า รีบไหว้ขอบคุณก่อนจะรีบขับรถตามออกไป ไม่รู้ทะเบียน แค่เห็นว่าเป็น CRV สีดำ เช้าๆแบบนี้มีไม่กี่คัน เขารีบมองหาตามทางที่หญิงชราชี้ทางให้ แต่ยังไม่เห็นอยู่ดี ธนากรได้แต่สบถนึกกลัวไปต่างๆนานา ตอนนี้เขาไม่มีอะไรสักอย่างจะตามหาตัวอลิซาเบธได้ มีแค่ความหวังล้วนๆ ในหัวประมวลเหตุการณ์อยู่หลายเรื่อง เขาไปอยู่ที่ห้องของนิดได้อย่างไรกัน เขารู้แค่ว่าเขาหลับอยู่ข้างอลิซาเบธในคืนที่ผ่านมา โทรศัพท์ เขาคว้าโทรศัพท์ แบตหมด โอ๊ย ให้ตายเถอะ เมื่อคืนเขารู้สึกแปลกๆ จึงจะส่งข้อความหาใครสักคนที่ช่วยได้ก่อนจะหลับ แต่คิดว่าคงไม่ทันได้ทำอะไรก็หลับไปเสียก่อน ธนากรพยายามคิดว่าถ้าเขาคืออลิซาเบธ ตอนนี้เธอจะไปไหน เธอต้องเสียใจมากแน่ๆ และเธอต้องผิดหวังในตัวเขา หนี เธอต้องหนีเขา ถ้ารถ เขารีบไปบขส.ทันที เขารีบลงจากรถหลังจากที่หาที่จอดได้แล้ว ก็รีบ วิ่งออกตามหา มีรถหลายคันจอดอยู่ที่นี่ แต่ไม่มีสักคันที่มีเธอ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเพราะคนบางตา เขาจะทำอย่างไรดี เขากลับมาที่บ้านอีกครั้งเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่ก็ไม่เจอใครแล้วนอกจากความว่างเปล่า เขานั่งก้มหน้าอยู่บนเตียง เตียงที่เคยมีคนรักนอนอยู่ในอ้อมกอดของเขา เขาหยิบเอาโทรศัพท์ของตัวเองมาชาร์จแบตเตอรี่ ก่อนจะเห็นว่ามีสายโทรเข้ามากมาย และเขาก็กดเบอร์โทรออก หาเบอร์โทรแรกที่โทรเข้ามา วายุ ธนกรเรียกชื่อของน้องชายอย่างอ่อนระโหยหมดแรง ทั้งโกรธทั้งไม่มีสติอะไรเลย ตอนนี้เขาจะทำอะไรก็ทำไม่ถูก มันมึนไปหมด อยู่ไหนน่ะพี่ชาย ฉันตามหาแกไปทั่ว วายุภักษ์ถามด้วยความห่วงใย อยู่บ้าน ฉันหาอลิสาไม่เจอ ฉัน แม้แต่ตอนนี้คนที่เคยครองสติได้ดีเยี่ยม ก็ยังทำอะไรไม่ถูก ต้องให้คนที่มีสติมากพอช่วยเขาอีกแรง มีรถมาจอดหน้าบ้าน ชัดวิ่งเข้ามา เจ้านายครับ ธนกรเงยหน้ามองชัด มันทำให้ชัดถึงกับสะดุ้ง นี่หรือเจ้านายของเขา เจ้านายที่เคยเป็นเสือ เจ้านายคนที่ไม่เคยหลุดมาด ดูภูมิฐานอยู่ตลอดเวลา มีรอยยิ้มอยู่เสมอ บัดนี้เขาเห็นเพียงชายที่หมดทาง นั่งห่อไหล่คอตก ผมที่เคยเรียบร้อยดูดีทุกมุม กลับฟูไม่เป็นทรง หนวดเครายาวจนเหมือนโจรมากกว่าจะเป็นผู้ชายมาดเท่ เขาไม่ใช่ผู้ชายคนเดิม ผมช่วยเอง ชัดขยับเข้าไปใกล้ หยิบโทรศัพท์จากมือของเจ้านายไปคุยต่อ แล้วฟังคำสั่งโดยตรงจากวายุภักษ์ที่มีสติมากกว่าเขาในขณะนี้ ธนกรทำได้ดีแค่ยกมือขึ้น แล้วกุมศีรษะ เขาสบถด่าตัวเองที่ไม่สามารถตั้งสติทำอะไรได้ทัน ธนกรทำทุกอย่างตามที่ชัดบอก เหมือนเป็นหุ่นเชิด ใครบอกให้เขาทำอะไรเขาก็ทำทั้งนั้น รู้อยู่หรอกว่าทุกคนเป็นห่วงเขา แต่มาถึงตอนนี้ เขากลับทำได้เพียงแค่ส่งข้อความให้กับคนรักที่ปิดเครื่องหนีหาย จนตามตัวไม่ได้ เขาขอโทษเป็นร้อยๆครั้งแต่ ไม่มีใคร อ่านข้อความนั้นแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรหากอลิซาเบธหนีพ้นก็ดีไปแต่ถ้าเธอไปเจอกับอันตรายเข้าล่ะ เพราะเธอเองก็ไม่ได้มีสติพอๆกันกับเขานั่นแหละ แม่เลี้ยงภัทรามาที่โรงพยาบาลพอเห็นลูกชายบุญธรรมท่านก็นึกเศร้าใจ ท่านรีบเข้าไปกอดเขา เหมือนกับได้กอดเด็กชายคนนั้นคนที่เอาแต่นั่งกอดเข่ามองดูศพของมารดาถูกเผาในเมรุ ที่มีควันลอยกรุ่นออกมา อย่างไร้ความหวัง ไม่เป็นไรลูกแม่จะช่วยเอง แม่จะช่วยลูกเอง ธนกรซบหน้าผากลงที่อกของมารดาตอนนี้ เขาอยากได้สติกับหัวใจของเขากลับคืนมาให้เร็วที่สุด เขาควรจะต้องเป็นที่พึ่งของทุกคน ไม่ใช่ให้ใครมาให้สติกับเขา ไม่รู้ตอนนี้อลิสาจะเป็นยังไง ผมไม่รู้ ผมคิดว่าเด็กนั่นคือเธอ ผม จ้ะแม่รู้ใจเย็นๆนะลูกตอนนี้เรากำลังช่วยกันตามหา แม่เลี้ยงภัทราประคองใบหน้าลูกชายขึ้นมา ท่านสบตาที่แดงก่ำของเขาและยิ้มอย่างให้กำลังใจ สู้สิลูกเข้มแข็งเอาไว้ถ้าไม่อยากจะเสียอลิสาไปแล้วก็ ลูกต้องรีบตั้งสติกลับมาเป็นลูกชายของแม่คนเดิม ให้เร็วที่สุดเลยนะลูก คำพูดของมารดาทำให้เขาได้คิด หมอเดินออกมาแล้วเพื่อให้คำตอบ เงิน และค่าตรวจแพงๆทำให้ผลที่ออกมายิ่งรวดเร็วทันใจ หมอพูดค่อนข้างจะเป็นทางการทุกคน รอผลจึงขอให้หมอสรุปให้เข้าใจได้ง่ายๆจึงได้ความมาว่าในเลือดของเขามีส่วนผสมของยานอนหลับ ซึ่งมันจะใช้เป็นหลักฐานได้เพราะฉะนั้นกระบวนการนี้เขาอาจต้องเก็บหลักฐานเพิ่มชัดดำเนินการต่อ หลังจากที่ ธนากรได้ปรึกษากับตำรวจเรื่องของเขา เขาไม่ต้องการให้เป็นคดีความ แต่เขาต้องการให้มีหลักฐานมามัดตัวคนผิดที่คิดมุ่งร้าย สร้างเรื่องเข้าใจผิดให้แก่เขา ต้องมีใครสักคนรับผิดชอบ ธนากร มีแววตาดุดัน เขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความรักของเขา ธนากรคนเดิม คนที่มีสติกลับคืนมาแล้ว แม่เลี้ยงภัทรายิ้มด้วยความภาคภูมิใจในตัวของลูกชาย ท่านรู้ว่าธนากร รอบคอบแค่ไหน ที่ผ่านมาเขาคงพลาด ท่าไปหน่อย แต่ต่อไปนี้ธนากรลูกชายคนเดิมของแม่ คนที่เป็นมือซ้ายของแม่คนนี้กำลังทำทุกวิถีทางที่จะนำตัวคนรัก และลูกสะใภ้ที่แสนดีคนนั้นกลับคืนมา จัดการไปลูก ทำอย่างที่ลูกทำให้มันถูกต้อง แต่แม่ขอจัดการเรื่องยายเด็กนิดนั่นเอง โอเคไหม ธนากรพยักหน้าให้กับมารดา แม้สภาพของเขาจะยังไม่พร้อม แต่สติของเขา กลับพร้อมอย่างเต็มร้อย เขากอดมารดาเอาไว้ ขอบคุณครับแม่ ต่อไปนี้ผมจะใช้สติ ที่รอบคอบ ผมจะไม่อ่อนแอ ใครที่มันหวังร้ายกับเรา ผมไม่เอามันไว้แน่ เสือซ่อนลายคนเดิมกลับมาแล้ว เขาคำรามอย่างเด็ดเดี่ยว และเขาจะทำทุกอย่างทุกวิถีทาง ให้คนรักของเขากลับมาสู่อ้อมกอดของเขา คนคิดร้ายไม่ว่ามันจะเป็นใคร เตรียมตัว รับผลกรรมของมันเอาไว้ซะเถอะ เพราะเขากำลังจะเอาคืน จบแล้วนะคะ เจ้าบ่าวข้ามคืนตอนที่ 26 นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าใกล้จบแล้วหรือยังก็ มาถึงขนาดนี้ก็น่าจะใกล้แล้วเนาะ <laughs> ก็น่าจะมันน่าจะอยู่แล้วล่ะ <laughs> ก็ขอบคุณกันแล้วกันนะคะ แต่ คนที่ถามมักจะไม่ค่อยรู้นะว่า ตายังเขียนนิยายแบบ วันต่อวันน่ะ ไม่ได้เขียนแบบเป็นเล่มแล้วอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อาจจะรู้แล้วแต่ก็แบบอยากถามหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่รังเกียจที่จะตอบหรอกค่ะ เนาะ แต่ก็อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาแล้วกันนะคะ ตาจะได้มีเงินจ่ายหนี้เนาะ ขอบคุณค่ะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดี